เพิ่นว่า
8 กับ 3เพิ่นให้
เขียนตรง
โอ้เป็นตัวแทนกัน
อ๋อไม่ให้เขียนตรงๆ
ครับถุงทอง
น้องถุงทองนะครับ
เป็นถุงทองจะเรียกว่าให้หนูหน่อยปิงปองหนูก็บ่ให้เว้าถุงเงินถุงทองหนูก็บ่ให้เว้าบอกปังเว้าเอากูเดียวบัด
เรียก
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ครับบ่ทันได้ถึงปีเลยครับ บ่ทันฮอดเดือนจ้ำครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้มันมีพ่อคนหนึ่งเพิ่นปั้นทุบทุบทุบเป็นหุ่นน่ะหนูก็เป็นวิญญาณเร่ร่อนเดี๋ยวหนูก็อยากสร้างบารมีหนูก็วิ่งเลยแหละครับเพิ่นปลูกเสกครับ
อ๋อ
พ่อก็เลยไปเจอหนูก็เลยมาอยู่ มาขออยู่กับแม่แม่แหล่สุดสวยครับเขาเรียกมาเลยครับ
แม่ยังก่ออยู่กับแม่ยังก่อครับ
ไอ้หนู แม่หนูชื่อนีแต่ว่าหนูเอิ้นแม่แหล่สุดสวย
แม่แหล่สุดสวย
ครับเพราะหน้าแหล่ๆครับเอิ้นชื่ออะไรก็ว่าเหมาะสมอยู่ว่าที่ครับ
ครับ
ครับ เอิ้นแม่แหล่สุดสวย เดี๋ยวจังไหนดีว่า พี่น้องคือฮ้อนแต่ว่า
มา บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
ครับ
บ่ฮ้อนดอก
เอิ้นพ่อลูกหล่อชื่อหยังครับ
ในช่องสุรศิลป์พาโชค
ครับ
มินิคนเดิม
ครับ
YouTube Facebook ครับ
เผื่อหนูไปกดติดตามเลยครับ
ครับ
ครับ
มีเบิ่งอยู่บ่มีเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยหนูแม่มีโทรศัพท์มันต้องมีนะครับพิมพ์ชื่อเข้าครับ
ว่าโอ้
ครับ วันนี้พ่อก้าพารวย
หรือของแม่
เออ
วันนี้หนูจะว่า เจอจะว่าเมื่อนี้บอกฟังแค่ยังผิดพลาดก็ขอโทษด้วยก่อนนะครับแต่ว่าหนูเมื่อนี้หนูมักเว้าครับ
มื้อนี้มา
หนูจะเว้าเอาเว้าเอาเลยครับ ครับ
ครับเบ้าเบ้าเก่ง
มื้อนี้ได้หยังฝากเนาะค่ะ
ครับ ค่าน้ำมันรถบ่
ค่ะอยากได้ค่าน้ำมันรถ
แมน
ค่าน้ำมันรถวัน
นั่นแหละ
เอาค่าน้ำมันรถอีหยังอ่ะ
นี้เลยน้องปังปัง
ค่าน้ำมันรถมาหาปังปังนี่แล้ววัน
เอาวันที่ 16
วันที่16ว่ะ
แมน
วันนี้ปรึกษากันก่อนวะปรึกษากันก่อน
เลขท้าย3 ตัวรางวัลที่หนึ่ง อืม
ปรึกษากัน
ปรึกษาน้องๆด้วยนะปังปัง
เดี๋ยว
รางวัลที่หนึ่งท้าย 3ตัว
มือนั่นไอ้เนาะมือนั่นไอ้สกัดเนาะ ของน้อง69ไอ้ไว้ว่าออกแล้วก็ต้องบอกแต่ปะเนี่ย
ครับปังปังสกัดน้อง
น้องให้ 49 เจ้าเจ้าบัด เออแต่ว่าไอ้มือนี้ไอ้จะว่าสกัดดอก เออ รัฐบาล บ่ให้เปลี่ยนบ่ ครับ พวกน้องรวมกันแล้วนะครับ
ครับ
เพิ่นเว้าได้บ่
ตอนนี้บางเรื่องหันน้องคุยกับผู้ใดครับ
คุยกับหนู แล้วหนูเอิ้นมามันหลายโพด
บ่
หนูสกัดไว้หนูบ่ให้เว้าจ้า
โอ้
บ่ต้องเว้าไอ้สิเว้าเอาหมดหนูว่าจังซี่หรอก
โอ้ผู้นี้เป็นอ้ายบ่เนี่ยเป็นอ้ายเขา
ครับ น้องพิมพ์กวางหนูก็บ่ให้เว้าถุงเงินถุงทองหนูก็บ่ให้เว้าบอกปังเว้าเอาผู้เดียวหมด
ปังปังพูดคนเดียวหมด
ครับ โอ้ยน้องเว้าจ้ามันรอฟังยาก
โอ
ครับ
้
จนเพิ่นอยู่รอฟังยาก
ผม
ครับ
ตอนนั้นพ่อก้าเคยฟัง น้อง
ปิงปังบ่
น้องปิงปองโอ๊ยพ่อกล้าฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้องปิงปังเว่ายาก
ครับ
ถุงเงินถุงทองก็เว่ายากไอ้โกเบียก็ว่ามันภาษามนุษย์บ่เป็น
ครับ
ไอ้โกเบียที่ให้เพื่อนบ้านอย่างเดียวครับ
ครับ
ว่าภาษามนุษย์อย่างเดียวว่าไอ้โกเบียว่าเป็นภาษาคนครับ
ครับ
แม่ก็เลยมีแต่เขียนเอาที่ครับสมมติว่ามีกระดาษขออนุญาตนะครับ ขอเขียนให้เบิ่งซื่อนะครับสมมติว่าไอ้โกเบียมาไอ้โกเบียจะบ่เว้าเลยครับไอ้โกเบียสมมติว่าแม่เฮ็ดจังซี่ครับ สมมติว่าหนูเฮ็ดตัวอย่างซื่อนะครับ
อิหยัง
จะว่าหนูนะครับ สมมติว่าที่ไอ้โกเบียก็จะบอกมาสมมติว่ามื้อนี้เราไอ้โกเบียก็จะให้มาจังซี่ สมมติว่าไอ้โกเบียให้จังซี่รถไหม นี่ครับหนูขออนุญาตให้เบิ่งนะครับของไอ้โกเบียจะเป็นที่ซ้ำนี้ก็จบนะครับ
อืม
มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มา
ครับ
อยากได้ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16 กรกฎาคมเลขท้ายสามตัวสองตัว
อันนี้สมมติว่า นี่ ครับ อันนี้ชื่อโกเบียครับเพิ่นให้อย่างที่เราอย่างเดียวอย่างที่ครับ
ครับ เออ
อ๋อ
อันนี้หนูเอาให้เบิ่งเฉยๆครับ
ครับอืม
เดี๋ยวนี้ว่าวันนี้ของบอกบังบัง บอกบังบังกับน้องยึดปรึกษากันนะครับ ที่ว่า ไอ้บ่นั่นหรอกไอ้บ่ตื่นแสงสีหรอก ไอ้ว่าให้ฟัง อันถุงเงินถุงทองว่าหนูขอพูดสักคำได้ไหมว่างี้น่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ไอ้จะว่าผู้เดียวได้บ้างที่เหรอ
ได้ได้ได้
ครับครับครับ
ได้ครับได้บอกมาได้ครับ
เว้าเลยเว้าเลย
เอา
อืม
ไอ้ให้ว่า คนเป็นคน ไหน อะจินพ่อ จินเรียกพ่อหน่อย
ครับ
จินเรียกพ่อหน่อยเป็นถุงทอง จิน
น้องน้องถุงทองเหรอครับ
ถุงทองจินเรียกพ่อให้หนูหน่อย
เรียกพ่อ
เรียกพ่อให้หนูหน่อย
เรียกพ่อ
พ่ออยู่ไหน
หนูหน่อย
โอ้เรียกพ่อ
จินพ่อ จินพ่อหนูหน่อย
อืม
น้องเอิ้นพ่อแล้ว
เอิ้นหาพ่อแล้ว
ถุงทองมาเรียกพ่อแล้ว
จินพ่อจินพ่อ
ลงก่อน ลงก่อน
จินพ่อจินพ่อจินเอา จินเอาตังเหรอ จินเอาตังเหรอ จินชนช้าเนาะ จินชนช้าเนาะ คุณช้า
เพิ่นคนซ่า
<laughs> อีพ่อจ้าบ่
ครับ
อืม
อีพ่อขายของอยู่
คุณช้า
พ่อขายของ ผมก็
อีพ่อเป็นคนซ่า
อืมเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
อีพ่อเป็นคน
คุณ
ฟังช่วยกันเนี่ย
ซ่า
คุณ
ถ้าน้อง
หิวข้าว
ถ้าน้องของปังปังพูดนี่ฟังไม่ค่อยรู้
กิน หิวข้าวไหม เป็นคนหิวไหม
อ๋อพ่อพ่อแม่แม่บ่หิวครับ
ยังไม่หิวค่ะพ่อพ่อแม่แม่ยังไม่หิวข้าวค่ะ โอ้ย คือหูจักความเพิ่นเนาะถามข่าวว่าหิวบ่ว่าซั่น
กินหิว กินหิวน้ำ
อยากได้แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันวันที่1 วันที่16กรกฎาคมนี้
นะ กิน กินมาจากไหน
ไม่หยัง
กินมาแต่วัด
มาจากไส
พ่อกินเร็วๆคุณพ่อเร็ว
เร็วคุณพ่อเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วคุณพ่อ
กินหนูบอก รถกินหนูบอกรัฐบาล
บอกเลยพ่ออยู่นี่อ่ะ ไม่ต้องตื่นเต้น
กิน ไม่ตื่นเต้นกินหนูไม่ตื่นเต้นไอ้หนู
ลูกเก่งอยู่แล้ว
กิน
เอาแม่นๆเลย
หนู ไอ้หนูไม่บอกตัวของพ่ออย่าว่าหนูนะ
โอเค
เจอไอ้หนูให้849
849
ไอ้หนูให้849จนไปเผื่อไปธนาคารด้วยนะไอ้หนูให้ รัฐบาลด้วยคุณธนาคารด้วยนะ
ธนาคาร
ธนาคาร
ธกสหรือออมสิน
จะจ้างถอก เย็นเย็นเย็นคุยได้เหรอ ออมสินอยู่ทุกคนเด่น ออมสิน
มีคนเรียนบ่เตี้ย
นะ โค เดินออมเด่นออมสินเดิน
ครับ
เอินอยู่
นี่น้องปังปังเนาะ
เอินให้คุณให้
น้องปิงปอง
รัฐบาล
นี่
รัฐบาล
น้องปิงปองใช่ไหมหรือน้องนั้นนี่น้องอะไรครับเนี่ย
เอ็นถุ งเงิน
ถุงน้องถุงเงิน
น้องถุงเงิน
เดิน
โอ้จำไม่ได้
วันเอ็นถุง
<laughs> หลายน้อง <laughs> น้องถุงเงิน
เอ้ยถุงทองถุงเงินถุงทอง
น้อง น้องถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
อ๋อถุงเงินถุงทอง
ไอ้หนูไม่เอาอะไรไอ้หนู ไม่แค่บอก ไม่เอา จ
เอาคือบ่บอก
นท้อ
เสียง
จนอ้วนพอแล้ว กินเยอะ กิน จนคนเยอะอ้วนพอแล้ว
เสียงพักได้ไหมเนาะ
บอกเพิ่นพักจักหน่อย
กินเยอะ
หืม
มันเยอะ
มันเยอะ
คนเยอะ
ฮะ
มันเยอะไม่
มันเยอะ
มันเยอะ
เอามันเยอะ
มันเยอะ
มันหลายโพดอยู่หั่น
พอแล้ว
มันหลาย
อ๋อมันหลายแล้ว
กินเยอะกินเยอะ กินเยอะพอแล้วเอาแค่นี้แหละ
เขียนไม่กะมันหลาย
กินเยอะ
อ๋อเขียนไม่เขียนไม่
อยู่หั่น
อันนี้เรา อันนี้เรา
โอ้อันนี้ลาวอันนี้ลาว
ลาววันจันทร์ว่ะ
อันนั้น รัฐบาล
อ๋อนี่รัฐบาล
ไอ้หนู ว่าอย่าเอาเยอะมันจะซื้อไม่ไหว
โอ้ยเพิ่นให้สี่ตัวเลยตัวนี้
อ๋อ
อืมอันนี้ไป
เอา
วัน
เพื่อน
แยก
นี้คนนี้ชุดเราคนนั้นชุดรัฐบาล
บ้าน
อ๋อนี่ชุดรัฐบาล
ไม่ต้องเอาเยอะจนซื้อไม่ไหว
อ๋อ
ซื้อไม่ไหว
ให้เอาตัวไหนคะนี่
โอ้อันนี้
ให้เอาของ
ให้เอาตัวไหน
รัฐบาล
ให้เอาตัวไหนมีของน้องปังปังแล้วก็น้องถุงเงินถุงทอง
กินของขออนุญาตนะคะ
นี่ เดี๋ยว ให้
กินของพี่กินพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เป็นของพี่บางยืนไปหน่อย
อ๋อ
ไป
หนูไป
ไปน้อย
น้อย
น้อย
ไป
ไป
แล้วเดี๋ยววันนี้มั้ง
วัน
เป็นของ
อืม
นี้มั้ง
หนู คุณรัฐวาน
คุณรัฐบาล
เป็นของพี่โคเบียก็ของคุณเพื่อนบ้านไม่เอาไม่ต้องเอาเยอะ
อ๋ออันนี้โกเบ อ๋อไม่ต้องรวมกัน
อืม
ไม่ต้องเอาหลายชุดเอ็มผิดถูกอย่าว่าหนูนะ
น้องเยอะ
บ่ว่าดอก
เป็นหนูจะช่วยเต็มที่เป็นก็หนูจะช่วยเต็มที่ ก็อยู่ว่าอะไรนะคุณหมุนที่ไหนนะ คุณนึกไม่ออก คุณนึกไม่ออก
บอกหมู่นะเด้ออย่ามาขี่คอเด้อ
เขามาด้วยอยู่หนูเลยว่ากินขนมไหม หนูว่า เอามาด้วย
อันนี้รัฐบาลไทย
ครับ
อันนี้ถูกไหม น้องถุงเงินถูกไหมรัฐบาลไทยวันที่16ใช่ไหม
นี่ถูกไหมนะ
รัฐบาลไทย
ครับ
เอายกให้หน่อยครับ
ยกได้เหรอครับ
ครับ
ครับผม
นะครับ
โอเคโอเค
ยกเลยครับผม
มันมืดเนาะ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
แจ้ง
นี่ครับ บังหน้าสุดหล่อไว้
น้องถุงเงินเด้อพี่น้อง
849 8449 89นะครับ
ครับ
รัฐบาลไทย
จนแพ้คุณว่าที่ตัวนี้ถ้าเดียวกันก็เผื่อมันตีลังกาก็แค่นี้
ตีลังกา
ฮะ
อ๋อถ้าตีลังกาเป็น
เผื่อมันตีลังกา
เป็นตีลังกาคือเด่นตัวนี้ครับสมมติว่าหนูพูดได้ไหม
3
ได้
สมมติว่าอันนี้แบบตรงนี้พ่อทำไว้ก็เอาตัวนี้มาใส่แค่นั้นนะครับถ้าอยากกันนะครับ
ถ้าอยากกันให้เอา3มาใส่
โอ้รู้จักกันพร้อมไว้บัดนี้
ครับ คุณปู
โอ้ยพี่เก่ง
่สอนว่าก็เรียกว่าคุณผีบอกมันชอบตรงข้าม
โอ
ครับ
14
้
ครับ มันชอบตรงข้ามคุณปู่บอกหนูว่าเผื่อว่ามันตรงข้ามไม่เกินไม่เยอะ
4เนาะ มื้อนี้วันที่13
คนไม่เยอะคน เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
หันไปด้านโน้น
มีเล่า
เอาหมุนพี่หนะครับ
ครับ
ครับ
หมุนด้านโน้น
ยังไม่ดูเลยครับ
ตัดจังไดเนาะลาว4
เอา
นี่ครับ
บ่ต้องตัดเอาเลยเอาเลย
คันบ่ต้องตัดกันแม่นอัน
เอา4 ตัวให้เพิ่นตัดเลยครับ
ชอบตัวไหนครับ
อันนี้ตำลาวของน้องโกเบน้องโกเบ
ย่นได้ไหมครับ
ยืนได้
ย่นได้ไหม
ย่น <laughs> ย่น
โยน
ย่นอย่างนี้ได้ไหม
ย่นย่น
โยนคือตัดสอง
ตัด
โชว์ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับได้
เอาอันนั้นลงก่อน
ถ้าโชว์ก็เอาตามนี้เลยครับ
อ๋อตามนี้เลย
นี่ของโกโกเบครับ
ครับผม
โกโกเบ
ครับ
โกเบนะครับ
โกโกเบนี่ตำลาวใช่ไหม
นี่ครับ
โกเบตำลาว
ครับผมช้อมตามเราอินคือพี่อย่าพูดหนูพูดดูพูดได้ นี่ตัวจำเรา
ตำลาว
ตัวกำลาว
ครับ
หันมาทางนี้นะครับ
นี่ จำเราครับ
เอาตามเล่านะครับ
ครับเป็น
ตำลาววันที่
แค่แนวทางนะครับ
14 ครับ
จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ
วันนี้วันที่ 13
อันนี้ห้าน้อย
ให้
อาจจะแม่นมือนี่ว่าจัน
ดูเล่นนะครับ เขียนแล้วใช่ไหมครับ
ขอเบิ่งอีกนะครับ
ครับ
ทางนั้นได้ไปโชคได้
ยังครับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมเพื่อนบอกตัวนี้เป็นสำคัญถ้าจะแปลก็แปลเป็น3เท่านั้นนะครับ
4367บ่ครับ
โอ้แปดแปดเพิ่นแปดเป็นสาม
นะครับ ถ้าใครแปลแค่ตัวเดียวนะครับ
อืมแม่น
แปลแค่3 นะครับ
ตำเล่าวได้พี่น้องอันนี้ตำเล่าวนะครับ
ไอ้หนูจับให้ได้ไหม
ได้จ้า
จับเลยครับจับเลย
ไอ้หนูจะชอบจับว่าอย่างเช่นที่ว่า ไอ้เป็น367 867อย่างนี้ครับ
367 867
ครับนี่เป็นอาจจะเป็นว่าบนล่าง
โอ้
367 867
หนูก็เลย หนูชอบพิเศษนะครับ
มัน
ความชอบพิเศษ
ชอบ
ครับครับ
ครับ ไอ้หนูเอาของชาวบ้านเพิ่นไม่ชอบให้เขียนตรงๆ
มันจะออกตัวไหนครับ
มันให้มาแบบอะไรนะเป็น849สมมติว่า849หนูพูดได้ไหม
พูดเลยครับพูดเลย ได้ครับ
สมมติว่า849อาจจะเป็น349อย่างนี้ครับ
อืม
อ๋อ 349
ครับ
ไม่ชอบให้ตรงๆ
รัฐบาลไทย
ครับ เพิ่นว่าให้เขียนไม่เขียนตรง
แปดกับสามเพื่อนให้ โอ้ก็เป็นตัวแทนกัน
อ๋อไม่ให้เขียนตรงๆ
ๆครับ ไอ้หนูก็เลยพูด เลยว่า
อืม
16 กรกฎาคมนะครับเนาะ
ไม่เขียน ตรงๆแต่ก็ว่าโอ้ยเป็นทางโลก ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ คือต้องเขียน ได้เขียน แล้วก็ต้องทำเป็นกันครับ
อ๋อ
ครับ
พ่อไปครับ
อย่าลืมสามเป็นแปด
ครับ
อืม
อืม
ไม่ชอบไม่เขียนตรงๆแปลว่าทางโลกมนุษย์กับทางนู้นไม่เหมือนกัน
หนูไม่ได้
อืม
อ๋อ
หนูไม่ได้บอกตรงๆนะ
ถ้ามีแปดต้องมีสาม
หนูไม่ได้บอกตรงๆนะ หนูแค่บอกเล่า
อ๋อ
อืม
ฟังดีๆเด้อ
หนูแค่บอกเล่า หนูไม่ได้บอกตรงๆนะ โอ้ย
อาจจะเป็น34จังซั่นเนาะ
349
349
34 39ไป
34
แม่น
ไปไม่นาน
น้องบอกว่าไม่ได้บอกตรงๆนะ
แล้วหนูไอ้หนูจะไป
จะไปแล้วนะ
ให้คุยกับปู่เหรอ
จะคุยกับปู่ข
คุยกับปู่บ่
ครับ
อตัวเดียวปู่ครับ
ไอ้หนูถอย
ครับผม
ให้เรียกปู่
ครับผม
หรือว่าเรียกปู่มาเลยให้หนูช่วยฟัง
อ๋อเรียกปู่ครับผมอยาก
ครับ
ครับผม
เรียกเลยครับไอ้หนู
ไปจะเรียกปู่
อยู่เป็นเพื่อน นี่ของคุณพ่อ